สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ก็อยู่กรุงเทพไปไหนก็เอาผ้าไหมไปด้วย ยังมีอีกเยอะนะคะ วันนี้ก็เอามาให้ เอฟ ซี นั้นได้ชมนะคะ เป็นงานสีธรรมชาติค่ะ วันนี้อยู่กรุงเทพฝนตกตลอดเลย สนใจชิ้นไหนก็สอบถามมาได้นะคะ ส่งได้ค่ะ อยู่ที่ไหนก็ส่งได้ วันนี้มีแต่งานที่สวยมาให้ เอฟ ซี นั้นได้ชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและก็การรับชมด้วยค่ะ